สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องสู่คู่สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน พี่น้องจ้า พบพ้อกัน 13 มกรา 68 จ้า พบพ้อกันคลิปนี้มีตัวเลขมาเว้ามาฝากมาต้อนคือเก่าละพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย จ้ะ เป็นตัวเลข FC จากทางสาวอุบล FC ใจดีเด้อพี่น้อง งวดว่างหันแตกสนั่นหวั่นไหวพี่น้องจ้า 5115 เลขวิ่งเพิ่นเข้าทั้งบนทั้งล่างจ้ะ แต่ว่าเลข 2 ไปเข้าที่หลักร้อยเนาะค่ะ ออก 209 ออกแล้วกะเลขล่างเนาะค่ะ 1 ก็เข้าไปที่ 51 แตกบนล่างจ้า ฟังให้จบฟังให้เข้าใจเนาะค่ะ เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ สาวบ้านนานำมาแบ่งปันจ้า แล้วกะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์กริ๊งๆ เปิดค่าการมองเห็นนำเด้อพี่น้องจ้า ปิดถึกปิดกันคักจ้ะ อากาศหนาวหนาวพี่น้อง ทางใดเป็นจังใดแน่จ้า เม้นใต้คลิปมาเว้ามาฝากมาต้อน ที่สำคัญดูแลสุขภาพร่างกายเจ้าของนำเด้อพี่น้องค่ะ ดูแลสุขภาพร่างกาย อากาศหนาวจ้ะ เบิ่ง สาวบ้านนาใส่เสื้อกันหนาวอย่างหนาเลยพี่น้อง หนาวคักค่ะ เอา บ่เว้าหลายใหญ่ไป เดี๋ยวสิให้เบิ่งว่าทางสาวอุบลเนาะค่ะ เพิ่นส่งตัวเลขตัวใดมาให้สาวบ้านนานางเว้าแว่ๆ แว่ๆ สู่พี่น้องแฟนช่อง FC ฟัง ทุกอย่างแล้วขึ้นอยู่กับดวงเด้อพี่น้องจ๋า เป็นสูตรหวยคำนวณ มีเข้ามีหลุด แต่เลขทางสาวอุบลเดินดีอีหลีจ้ะ ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ ที่ส่งตัวเลขมาให้สาวบ้านนานางเว้าแว่ๆ แว่ๆ สู่พี่น้องแฟนช่อง FC ฟัง เอา บ่เว้าหลายใหญ่ไป ไปเบิ่งตัวเลขจากสาวอุบลพร้อมๆ กันจ้า ก่อนสิไปเบิ่งงวดใหม่ นี่เป็นสถิติงวดเก่าจ้ะ เนี่ยค่ะ 2 มกรานี่ เข้าไปถึง 1 เนาะค่ะ ออก 51 2 ก็ไปอยู่หลักร้อย 209 กะถือว่าเดินดีพี่น้อง เลขสาวอุบลนี่เดินดีข้ามปีเลยเด้อค่ะ ธันวากะเดินดีจ้ะ ถ้าบ่มักเพิ่นจับคู่นี่สามารถเอาเลขวิ่งเพิ่นไปลงทุนได้เลยพี่น้องค่ะ กะถือว่าสุดยอดค่ะ FC ขอมาหลายๆ สำหรับตัวเลขสาวอุบล FC ใจดีเนาะ แต่ว่าทั้งสาวอุบลเพิ่นกะเฮ็ดงานนำพี่น้อง เพิ่นกะบ่ง่ายปานใดที่สิเฮ็ดสูตรเนาะ ถึงสิเฮ็ดงานใจจะธุระส่วนตัวค่ะ กะถือว่าเพิ่นกะเฮ็ดมาแบ่งปัน กะขอบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ ค่ะ ขอบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ ที่นำมาแบ่งปันเนาะ คลิปนี้เพิ่นกะส่งมาให้แล้วล่ะจ้ะ เพิ่นหัวก็ส่งมามื้อนี้ล่ะจ้ะ มามื้อวานนี่ 4 ทุ่มนี่ค่ะ หัวก็ส่งมามื้อวานนี่ 4 ทุ่ม กะขอบุญขอบคุณเพิ่นก็ว่าอยู่ สุขภาพร่างกายสำคัญที่สุดเด้อ อากาศหนาวดูแลสุขภาพ ว่าซั่นว่า ว่าซั่นว่า ขอบุญขอบคุณหลายๆ จ้า เช่นกันเนาะ เอา บ่เว้าหลายใหญ่ไป ไปเบิ่งว่าตัวเลขที่เพิ่นส่งมาให้นี่ เป็นตัวใดในงวดวันที่ 17 มกรา 68 จ้ะ นี่ นี่ค่ะ เพิ่นส่งมาแล้ว อ้าว พี่น้อง ซูม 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 เลขตัวเก่าพี่น้องค่ะ นี่ อากาศเริ่มเย็นดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะคะ เพิ่นว่า จ้ะ ขอบบุญขอบคุณค่ะ เช่นกันเด้อค่ะ สาวอุบล เนี่ยค่ะ ในงวดวันที่ 17 มกรา 68 ยังเป็นวิ่ง 1 กับ 2 อยู่เด้อพี่น้อง เลขจับคู่ก็ยังโตเก่าพี่น้องค่ะ 16 15 14 13 27 26 25 24 ตัวเดิมงวดที่แล้วพี่น้อง เอา เลขเดินของเก่าตัวนี้ จ้ะ เอาค่ะ มักกะจัด ขัดกะเลื่อนผ่าน เดี๋ยวสาวบ้านนาจะไปเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนแล้วกะเอาของเก่ามาเปรียบเทียบให้พร้อมเนาะค่ะ กะสิได้เบิ่งชัดๆ จ้ะ สาวบ้านนากะขอบุญขอบคุณเพิ่นไปอยู่ดอกค่ะนี่ ขอบุญขอบคุณแนวทางเจ้าค่ะเนาะ เช่นกันค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ เอาค่ะ ไปเบิ่งค่ะ เดี๋ยวสิเขียนใส่กระดาษให้ชัดๆ จ้า จ้ะ ตามนี้เลยค่ะ สาวอุบล เอฟซีใจดี ในงวดวันที่ 17 มกรา 68 วิ่งบนล่างยังเป็น 1 กับ 2 เหมือนเดิมค่ะ เลขยังแล่นของเก่าค่ะ วิ่งบนล่างไปที่ 1 กับ 2 เด้อค่ะ จับคู่กะ 16 15 14 13 27 26 25 24 ตัวเลขยังคงเดิมพี่น้องค่ะ โชคดีรวยๆ เฮงๆ ค่ะ งวดว่างหันออก 15 51 เนาะ ที่เพิ่นให้มา จ้ะ 1 กับ 2 คือกัน เดี๋ยวสาวบ้านนาสิให้เบิ่งงวดเก่าพร้อมจะเปรียบเทียบนำ เลขตัวเก่าเป๊ะเลยพี่น้อง เนี่ยจ้ะ ตัวเก่าเป๊ะเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ออก 15 ออก 15 51 ล่าง วิ่ง 1 กับ 2 แตกบนแตกล่างค่ะ ออกข้างล่างออก 51 เนาะ ข้างบนออก 209 2 ไปอยู่หลักร้อย ก็ถือว่าวิ่งได้ถึงสองเด้งจ้ะ แตกสนั่นหวั่นไหว งวดนี้เบิ่งว่าสิเดินดีบ่เนาะค่ะ ก็ถือว่างวดแรกของปีเดินดี แตกสนั่นหวั่นไหวค่ะ เอฟซีขอมาหลายอีหลีพี่น้อง สาวบ้านนาก็ทักเพิ่น แต่ว่าก็บ่กล้ารบกวนเพิ่นหลายเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็มีงานเนาะค่ะ หลายธุระส่วนตัวเนาะค่ะ ก็เลยบ่กวนเพิ่นหลาย แต่ว่าส่งข้อความไปเพิ่นก็เพิ่งตอบรับมากะ มื้อสันวันดีแล้วค่ะ มื้อนี้ได้นำมาแบ่งปันพี่น้องแฟนช่องเอฟซีเนาะค่ะ แต่ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องค่ะ สูตรหวยคำนวณเนาะค่ะ ใส่สติดีๆ ก่อนสินำไปลงทุน มักชุดใดค่อยจัด บ่ได้บอกให้ซื้อทุกโตเด้อค่ะ มันหลายโตอยู่ค่ะ เพิ่นก็จะปล่อยมาแบบนี้ล่ะ แปดคู่บนล่าง ไปกลับพร้อมจ้ะ เอา เดี๋ยวสิให้แคปหน้าจอพี่น้อง แคปหน้าจอเด้อค่ะ พิจารณาเบิ่งค่ะ สำหรับตัวเลขเนาะค่ะ ก็ถือว่าเลขงามพี่น้องค่ะ26 27นี่ดังแล้วเด้อค่ะ16นี่ตรงกับวันครูพี่น้อง ลองเบิ่งค่ะ เลขม้วนนี่สิดังเด้อค่ะ25 24 26 27นี่ ดังแล้วจ้ะพิจารณาเบิ่งค่ะ แต่ว่าเนาะค่ะเนาะเลขดังกะลางเทื่อก็บ่ออก แต่ว่าบางเทื่อก็ออกเต็มๆเด้จ้ะเอาค่ะก็อย่าลืมเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กริ๊งๆเปิดค่าการมองเห็นนำจ้ะถือปิดกันคักคักจักไปเฮ็ดอีหยังผิดค่ะ เจ้านายใหญ่บ่เปิดค่าให้เลยจ้ะก็ฝากแต่ FC แฟนช่องเนี่ยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับผู้มักเด้อค่ะ สูตรหวยเนาะค่ะบ่มักกะเลื่อนผ่านเนาะค่ะเอาพี่น้องคลิปนี้เนาะค่ะ เป็นตัวเลขทางสาวอุบล FC ใจดี เอานำมาแบ่งปัน ก็ขอให้พี่น้องแฟนช่อง FC เนาะค่ะ ผู้ใดได้เห็นคลิปนี้รวยๆเฮงๆปังๆ สู่กูสู่คน คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นำจ้ะไปแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินนัง เปตานังอุปะกัปปะติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง